กระบวนการคนลักลอบเออไม่ใช่ <laughs> กระบวนการขนยางต้องทางด้านนี้และด้านนี้สมุนไพรนี้มีชื่อว่าอย่างไร
ข้าวเย็นเหลือ
มีสรรพคุณแก้อะไร
แก้โรคมะเร็ง
แก้โรคมะเร็งอ่า นี่ดูว่าทางวัดเราไม่ได้สั่งที่เป็นหัว สั่งที่เป็นตัน เพราะคนไข้ที่เป็นมะเร็งเยอะอย่าสับแรงตอนนี้ ถ้ามันไม่ได้ล้างไม่หมดมันจะเน่าเพราะถ้าโดนเหล็กอะ เออ ดำไม่ได้คนนี้ดำไม่ยอมดำนะดิ ตันหนึ่งดู และเดือนหนึ่งใช้ถ้าแห้งถ้าตันแห้ง ตันสดเนี่ย ถ้าแห้งแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณหกร้อยห้าสิบกิโล หกร้อยห้าสิบกิโลก็ใช้ได้ประมาณสามเดือน ในการจับเป็นรูปแบบตำรับยาต้มชำระน้ำเหลืองยามะเร็งยาแก้อักเสบ เป็นยาผล อ่าเพราะฉะนั้น นี่ทรัพย์ในดินสินในน้ำที่อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยเรา ที่ช่วยเหลือ และตอบโจทย์ให้กับชาวบ้านผู้มี ปัญหาด้านสุขภาพต่อมน้ำเหลืองฝีต่างๆ ริดสีดวงริดสีดวงฝีริดสีดวงต่างๆฝีลมเป็นพิษต่างๆนั่นเป็นยาตำรับเป็นยาต้ม มาเหตุนะคะต้องได้รับการ ใช้อย่างถูกต้องต้องชำระความสะอาดฉีดแล้วก็อบฆ่าเชื้ออย่างถูกต้อง มาจากอำเภอกบินบุรีจังหวัด
ปราจีน
ปราจีนบุรีนี่ขุดนี่เอามาจากปราจีนบุรีจากโยมพราม นะ